และในโอกาสนี้นะคะ เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เกษียณอายุราชการ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ จะได้มอบใบประกาศเกียรติคุณ ในโอกาสการทำงานครบเกษียณอายุราชการ และมอบของที่ระลึกให้กับผู้เกษียณจำนวน ยี่สิบสอง ท่าน
ครับ
เรียนเชิญท่านนายกอบจแพร่บนเวทีเลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับในส่วนของใบประกาศเกียรติคุณนะครับท่านเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับท่านชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลนะครับเป็นผู้มอบใบประกาศเกียรติคุณนะครับและท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะครับท่านอนุวัฒน์วงศ์วรรณนะครับจะเป็นผู้มอบของที่ระลึกครับให้กับผู้เกษียณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรียนเชิญครับ ที่ด้านบนเวทีได้เลยนะครับ คุณสิริพรเป็กทองครับ
สวมเครื่องแบบสม
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตำบลเมืองหม้อเจ้าพนักงานสาธารณสุขอาวุโสครับ
ยาข้าราชกา ร และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
ลำดับต่อไปนะครับคุณแพรวพันธ์ชัยนินวงศ์นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
เหมือนคำสัตย์
บ้านห้วยหุงนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการครับ
สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าพ่อด้วยความตั้งใจ
ต่อไป คุณนฤมลจันทิ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่ยม
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ด
นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการค่ะ
ี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี
ลำดับต่อไป
้ ทำความดีเพื่อชาติไท
คุณยุภาวรรณาผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าแมด
ย
นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการค่ะ
สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะ
ลำดับต่อไป
ที
คุณทัศวรรณแสนเตชะ
่ฉัน ปฏิญาณให้
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเวียงต้า
ตายฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
พยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะ
ยึด มั่นหัวใจ ในหลัก
ลำดับต่อไป
เที่ยง
คุณกันธีราใจไว ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านผาสุก พยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะ
มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชกา
ลำดับต่อไป คุณมยุรีศรีสะอาด
ร
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเวียงทอง
และได้ทำ
นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษค่ะ
หน้าที่สำคัญ รับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี
ครับต่อไปนะครับ คุณถาวรสมพานครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสวนหลวงเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงานครับผม
มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่น ดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์
ลำดับต่อไปนะครับ
ว่าตนได้ทำอะไร
คุณจรูนอภิวัฒน์วัฒนพงศ์ครับผมผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ด้วยสัจจะ
แม่ตืดนะครับ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการครับ
ปฏิญาณ ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ลำดับต่อไปนะครับ คุณพินทองเครือปัญญาครับ
ปฏิญาณให้
นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการนะครับ
ไป ฉันภูมิใจที่
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ทำตามได
ตำบลเมืองหม้อค้รับผม
จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
ลำดับต่อไป คุณสร้อยทองอุทธรรมใจ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ
ฉันรู้สึก
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองม่วงไข่ค่ะ
ดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไท
ลำดับต่อไป
ย
คุณจรัสศรีใจสุดา
สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
พยาบาลวิชาชีพชำนาญ การ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองม่วงไข่ค่ะ
เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศร
ลำดับต่อไป คุณปราณีถิ่นทิพย์
ี จะเดินตามรอยเท้า
พนักงานประจำตึก พนักงานกระทรวงสาธารณสุข สังกัดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านถิ่นค่ะ
ตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่น
และสุดท้ายนะคะ
ดิน
คุณสุถิตพรหมา
นี้ ทำความดีเพื่อชาติไท
พนักงานธุรการพนักงานกระทรวงสาธารณสุขสังกัดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่ยางร้องค่ะ
ย สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน
ครับ แล้วเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวท่านให้ท่านรองผู้ว่านะครับกับท่านนายกนะครับถ่ายภาพ
ต้องพิสู จน์ว่าตนไดทำอะไร
ร่วมกับท่าน้ผู้เกษียณในชุดที่หนึ่งนี้ก่อนนะครับผม
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป
เรียนเชิญท่านรองผู้ว่านะครับท่านนายกนะครับ
ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ถ่ายภาพ ร่วมกับ ครับ
ยึดมั่น
เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนะครับผม
หัวใจ ในหลัก
บันทึกภาพแห่งความประทับใจนะครับ
เที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง
ท่านผู้เกษียณนะครับ
ความดี ตลอดไป
ยังจะคงอยู่บนเวทีนะครับเดี๋ยวได้รับมอบของที่ระลึกนะครับจากอีกสองชุดนะครับผม
ดีที่ได้เกิดมา
เดี๋ยวเรียนเชิญท่าน เดี๋ยวเรียนเชิญท่านรองผู้ว่านะครับกับ
สวมเครื่องแบบสม
ท่านรองนายกนะครับนั่ง
ญาข้าราชกา
ลงไปนั่งพักผ่อนตรงบริเวณที่บริเวณที่รับรองก่อนนะครับ
และได้ทำภาระ หน้าที
และในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบของที่ระลึกนะครับ
่สำคัญ รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
ให้กับ ทาง ผู้เกษียณอายุราชการนะครับผม
แห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ
ในชุดที่สองนี้นะครับจะเป็นของที่ระลึกจากนะครับ ท่านรองนายกนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะครับ
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี
ท่านพิภพฐานะวุฒิพงศ์นะครับและ ท่านวิติแสงสุพรรณครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ครับผม ในชุดที่สองนี้นะครับ เรียนเชิญท่านรองครับผม ของที่ระลึกในชุดที่สองนี้จะเป็นของที่ระลึกจากท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ทั้งสองท่านนะครับท่านพิภพฐานะวุฒิพงษ์และท่านวิติแสงสุพรรณนะครับ
รอ นับว่าเป็นภาพที่ประทับใจมากนะคะสำหรับพี่ๆที่เกษียณอายุราชการทั้ง ยี่สิบสอง ท่าน
ครับในองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะครับในปีนี้ ยี่สิบสอง ท่านครับผม หลังจากที่ท่านรองนายกทั้งสองท่านนะครับได้มอบของที่ระลึกให้กับพี่ๆเกษียณอายุราชการแล้วนะครับในชุดที่สามนะครับจะเป็นการมอบของที่ระลึกนะครับจากท่านประธานสภาและรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะครับสำหรับประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะครับท่านสาท่านวังสาครนะครับหมั่นขีดนะครับท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะครับท่านโชคชัยพันศิริวัลนะครับและท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะครับท่านมยุรียาวิชัยนะครับผมเดี๋ยวเรียนเชิญท่านประธานสภาท่านรองประธานสภาและคณะผู้บริหารนะครับขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับ
รองประธาน
ทางผู้เกษียณอายุราชการครับเรียนเชิญครับผม ครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับประธานสภาท่านรองประธานสภานะครับแล้วก็ท่านคณะทีมผู้บริหารทุกๆท่านเลยนะครับผม
ค่ะขอ
สมาชิกสภาทุกๆท่านเลยนะครับผม
ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ
วันนี้ท่านมาเป็นทั้งทีมคณะเลย
ครับผม
นะคะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณ
ค่ะ
ทางทีมท่านประธานสภารองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ด้วยนะครับที่วันนี้มาร่วมงานกับพวกเรานะครับผม สมาชิกสภาสมาชิกสภาด้วยนะครับผม ท่านมากันทั้งทีมเลยนะครับผมวันนี้
ค่ะ
หลังจากมอบของที่ระลึกเสร็จแล้วก็จะเป็นการถ่ายภาพบันทึกภาพร่วมกันนะครับ
วันนี้ผู้เกษียณอายุราชการทั้ง ยี่สิบสอง ท่านนะคะก็จะได้รับของนะคะสามอย่างดังนี้นะคะหนึ่งใบเกียรติบัตรนะไอใบประกาศเกียรติคุณนะคะสองก็คือของที่ระลึกที่จากท่านนายกแล้วก็รองนายกอบจมอบให้นะคะสามก็จะเป็นของที่ระลึกจากท่านประธานสภารองประธานสภาอบจแพร่
แล้วก็ทีมสภานะครับผม
และคณะทีมงาน นะคะ ค่ะ วันนี้คงขนกลับบ้านไม่ไหวแล้วมั้งเนาะพี่กิตเนาะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ
ของที่ระลึกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะถ่ายภาพบันทึกภาพร่วมกันก่อนนะครับผม ทางคณะทีม ประธานสภาครับอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพพร้อมกันก่อนนะครับ ครบหรือยังนะครับผม ถ้าครบแล้วนะครับเราจะทำการถ่ายภาพพร้อมกันนะครับผม
ค่ะ
ยิ้มหวานๆนะครับให้กับกล้องหน่อยนะครับผมเราจะทำการบันทึกภาพนะครับเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ
เป็นภาพที่
ประทับใจมากๆนะครับเป็นความทรงจำที่ดีงามนะครับผม
ความทรงจำที่ดีงามนะคะ ที่ได้ถ่ายรูปร่วมกัน ในวันงานวันนี้นะคะ
ครับและในช่วงนี้นะครับก็ได้เสร็จสิ้นในส่วนของพิธีในส่วนของเกษียณอายุราชการนะครับให้กับพี่ๆที่เกษียณทั้ง ยี่สิบสอง ท่านนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับทางคณะผู้บริหารทุกๆท่านนะครับผมที่มาร่วมงานกับพี่ๆที่เกษียณในวันนี้ด้วยนะครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม